น้องนาน่าค่ะวันนี้มีคนถามมาว่าตัวสองร้อยสีใส่กระเป๋านักเรียนได้หรือเปล่าหยิบให้พี่ดูหน่อยได้ไหมลูก
นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปใส่ให้ดูนะจ๊ะ
เฮ้ยมันเลิศมากตัวนี้คือตัวใหญ่สุดเลยไหมลูกคนนี้
ใหญ่สุดเลยค่ะ
เออสองร้อยสีฉ่ำๆจริงๆตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะใครดูรีวิวตัวเต็มจะเห็นเลยนะคะว่าน้องจะมีตัว magnet อยู่ตรงนี้เนาะจะเป็นแม่เหล็กทำให้เวลาปิดอะค่ะจะสนิทแน่นอนแต่ว่าสองร้อยสีมันจะมีน้ำหนักนิดนึงหนักประมาณสามโลกว่าใช่ไหมเมื่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าใส่กระเป๋าได้หรือเปล่า
ใช่ ขนาดถือยังเมื่อยเลยค่ะเนี่ย
ขนาดถือยังเมื่อย <laughs> เอาเราลองพาไปดูซิว่าใส่กระเป๋านักเรียนได้ไหมไป
ได้จ้ะ
อันนี้เราก็มีกระเป๋าให้น้องนาน่าทั้งหมดสองแบบนะคะเนาะแบบแรกก็คือกระเป๋านักเรียนอะลูกลองใส่ดูซิว่าถ้าหนูใส่หนังสืออะไรบางๆไปเนี่ยมันจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ
ไม่ไม่น่าได้อะ
ได้ไหมอันนี้คือกระเป๋าไซส์มาตรฐานเลย
ไม่ได้อ่ะ เก็บไว้บ้านดีกว่า
นาน่าบอกไม่ได้ <laughs> อาใส่ให้น้องดูก่อนเนาะเขาอยากรู้ว่าได้หรือเปล่านะคะ
ดูเวลาใส่ก็ลำบากแล้วค่ะ เก็บไว้บ้านดีกว่า
ก็คือถ้าใส่สองร้อยสี่เท่ากับหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยใส่ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
อันไหนหนูลองลองดูดิลองสะพายดูดิเอาแบบจริงจังจริงจังว่าแบบ
นี่มันใส่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช
ฉะนั้นนะคะใครที่เอากระเป๋าใบเล็กก็ไม่น่าได้นะลูกนะแต่ถ้ากระเป๋าใบใหญ่ก็อาจจะได้เนาะ
่ ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่มันหนักค่ะ
อ่ะแล้วถ้ากระเป๋านี้ล่ะใส่กระเป๋าสะพายไปได้ไหม
อันนี้แขนหลุดเลยค่ะ
อ่าแขนหลุดเลยเพราะว่า
เพราะว่าสีหนักมาก
เพราะมันหนักมากเนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่าหนักประมาณสามโลนะกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะข้างใส่ได้ไหมลูก
ใช่ นี่ค่ะมันก็จะแบบ
เอ้ยได้อยู่อ่ะไหนสะพายนะนะสะพายนี้อ่ะสะพายเออ
พอได้ หนักมากค่ะทุกคน
รู้สึกยังไงคะน้องหนักสามเก้าเนี่ยพี่นาน่าหนักสามเก้าถือกระเป๋าไอ้ถือสองร้อยสี่ไปโรงเรียนรู้สึกยังไงคะ
หนักมากค่ะ ถือไม่ไหว
<laughs> ฉะนั้นได้ยังไงลูกคิดว่า
เก็บไว้บ้านดีกว่าใช
เก็บไว้บ้านดีกว่าเนาะหนึ่งไม่หายด้วยสองก็คือไม่หนักด้วยนะคะได้สองร้อยสี่ซื้อที่ไหนดีคะ
่ ตำในตะกร้าได้เลยจ้า
ตรงไหน
เออตรงนี้
กองเชียร์เยอะไหม
กองเชียร์
กองเชียร์เยอะไหม
ตรงนี้